สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันเลาะหายาหากินอีกแล้ว พากันมาเบิ่งผักหวานพี่น้อง
อืม
นี่
บริมานานเลย
เห็นมันแตกฮะ
นี่ดิ
เห็นดิ
กำลังแตกเลยบ่เคน
อืมกำลังแตกสติ๊ก กำลังแตกเลย
เด็ดเอาอ่อนๆเลยต่ำๆเลยแก่ๆเลยบ่พิษ
<laughs> ได้อยู่ได้เนาะ
ได้อยู่
ทำนี่ได้อยู่
เก็บผักหวาน บริมานานเลย กับมาจากมาเบิ่งเลาะเบิ่งเห็ดเพาะ มันเป็นป่าไฟใหม่เผื่อมันมีเนาะ
เผื่อมี เนาะเราก็บ่รู้มันมีหรือบ่มีเราก็ต้องลองเบิ่งไปโอ้เบิ่งที่สุด
พึ่งไอ้สั่งก่อนนี่ลืมละ
นี่เด้ ป่องเพิ่นคือฝุ่น
ไอ้ชัยนรงค์
ชัยนรงค์
เออ ไปไปรุ่นป่าใหญ่กันจ้ะ
ตัดให้ก็แตก
ยังอยู่ต้นเดิมจ้ะ
อ้อมมา
มาสิไปอ้อมมาเหอะ
นี่ต้นนี้ก็กำลังแตกเนาะ
นี่ เราบ่เคยเก็บเราบ่เห็นนี่
นี่นี่ต้นนี้ นี่สติ๊ก อืม
ยังมีดอกกระเจียวให้เราได้เล็มอยู่บ่เนาะบ่เห็น
จักแล้ว เนี่ย
ยอดสองยอดก็ตื่มกันจ้ะ
เหมือนกัน
ตื่มกันหรือเก็บให้มันเพิ่ม
ของเพลง ไปลุย
พี่น้อง เข้ามาป่าใหญ่แล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เกือบแก่เบิดเนาะ
อืม
เห็ดเพาะ บอกให้เนี่ยเนาะหาก็เข้ามาจ้ะต้องรุ่นงานนี่
ต้องลุ้นต้องลุ้น
เนี่ยสถานที่เห็ดเพาะหนาออกขนาดเลยจ้ะดิ มันเป็นป่าไฟใหม่เนาะ
แม่น ต้องลุ้น เพราะว่าฝนได้ฝนนะนี่แต่ว่า ดี ก่อนนี่
นี่บอกแถวนี้
อืมต่อนี่
เหียนอยู่
อันนี้เห็นอยู่
ไปเลาะต่อจ้าแถวนี้น่าจะมีอีกนี่เรียกบอกแค่นี้ดีดิ ต้นนี้ นี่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  เห็นปะ นะ
อืม
แบบนี้ต้องแวะซื้อไข่มดแดงแล้วแหละ เหี่ยบ่ทันแล้ว
จักเลยจักเป็นแม่ข่าเบิดแหละ
บ่ยังมีอยู่ในตลาดสติ๊กเห็นอยู่จ้ายังอีกยอดนึง
ยาม นี่
นั่นแหละ พอดีมันเลยดินี่
อืม
โอ้ย เกือบบ่เห็นเด็ดเอา ตื่นกัน
เด็ดบ่เด็ดมันที่บ่แตก
แม่นจ้ะนี่นี่นี่บ่เคนนี่ แม่นเพื่อนเลยนะคะ
แม่นเพิ่น
นี่เขียวๆนี่
เพิ่นเพิ่นนะฮะ
สังเกตดีๆ อ่อนๆเลยจ้ะกอแถวนี้
อืม โดนแมงกินบ่โดนคนกินบ่
<laughs> เป็นไปได้หมด
อ๋อซื้อเพิ่นกัน หลายบาทด้วยนี่
โอ้ยมีคนเก็บบ่เคนให้ดินี่ นั่นน่ะต้นนึงเห็นบ่
อืมนี่ดิ แตกใหม่แสดงว่าสติ๊ก
แม่นจ้ะ แตกใหม่นี่ดิ มีคนมาเก็บก่อนเฮาเพิ่น เห็นแหน่บ่เห็นแหน่นี่ดิอืมแม่น
นี่ดิ นี่ดิหลายต้นอยู่ นี่ดิแม่นไหมสติ๊กแม่นแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ต้นนี้เพิ่น
ถือเก็บไว้ถือตัวอะไรกินไปเลยเหี่ยนเลย
เดินกิน
ใบเหี่ยนเลย
บัดเพิ่นได้ผลได้อย่างนี้เขาก็เห็นหลายต้นเพิ่มขึ้นมาได้นี่เนาะ
แม่นจะมันแตกใหม่
จำไว้แบบนี้
ไปเลาะเบิ่งอีก มามุมนี้มีคนมาเก็บก่อนแล้วจ้ะ ดิต้นเพิ่นกะ นี่
แม่นนี่สติ๊ก
เหลือแต่ตอ
สติ๊ก
ฮะ
แม่นเลยแม่นเลยเนาะ
แม่น โอ้แถวนี้แมงนั่นตอมตา แมงวอมแมงวี นี่
กำลังนึง
อืม มาแล้วก็สำรวจปะเผื่อได้อย่างอื่นเพิ่มอีก
ไป
เราอีกใช้มาเบิ่งดูเอาลายซ้ำใด
กำกำ
กำนึง
กำเติบนึงอยู่ป่ะ
แม่น ไว้รูดใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ ไปเราหาเผื่อเจอดอกกระจงดอกกระเจียวพักยังเพิ่มอีกจ้า สติ๊กเจอพัก ตูบหมูบ่ตูบหมูพี่น้อง
อืม
นี่ดิ
สามดอก สามใบ
สามดอก
แม่นดอก
สี่ผู้แล้วแต่มันหักน้อยแหงห้าผู้แล้วนี่ดิ พี่น้องจ้าโอ้ยเจอของเสพของดีพร้อม เอาเก็บพักมือนี่
เก็บเป็นเดิมแบบนี้บ่อืมแบบนี้นะ
ดึงดึงขึ้น
อืม
เดี๋ยวปุ่นต้นกู กินกับปุ่นกับเจียวซุปหน่อไม้เกียงหน่อไม้ แต่มันมีตัวผู้กับตัวเมีย
สวยเนาะ
สวยเลยนี่ดิ
สวยเป็นสวย
แต่สติ๊กบลูอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมีย ผู้เมียบลูเก็บก่อน เก็บเอาหลายๆไปฝากผู้เฒ่านำบอกกินเลย
นี่
ไปแบบนี้เนาะ อันนี้เขาก็ไม่ได้มาเสียเที่ยวแล้วเขาก็ได้พักอย่างอื่นเพิ่ม
มีน้อยมีหนาส่ำใดแหละ เนาะเบิ่ง อืม
เดี๋ยวเพิ่มอีกยอด ซุปหน่อไม้เด้เนาะ
อืม
โอ้เล็ดลอด
โอ้ อ๋อดอกว่าไง ยังหลงยังเหลือให้อยู่เนาะ
นี่ เอาไปตื่มกันเอาไปตื่มกันเผื่อเจออีก
สวยแท้ หนึ่ง สอง
พี่พี่พี่อีกดอกนึง
อ๋อ ออกออกเป็นหมู่เลยนะ
จุ่มละสามดอกเนาะ จุ่มละดอกมีอยู่แต่ว่าหักนานๆถ้าเจออยากเจอหลายแสดงว่าละแวกนี้มัน
ต้องมี
มันต้องมีหมู่มันอีก แต่มันเอาจริงๆมันยังไม่ถึงยามออกได้บอกเคนฝนสุกกว่านี้จักหน่อยฝนมันจังสิแม่นยามมันค่ะ
ที่บอกแล้วฝนรอเพิ่ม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 อยู่
ฮะ เอาโลด
ใบใหญ่แท้ อืม
นี่ดอกนึง
เอ้า
<laughs> โอเคโมเห็นเลย
เอาเขียนไปเห็นได้นี่
นี่แหละ
เอ้า
โอ้ ปากคือคำรามใช่ล่ะ
ห้องแท้ ให้ทางใดก็คือห้องแท้
จักวะ
ป้า
มีอีกไหมจ๊ะ เดี๋ยวนี้ค่ะว่ามีมันจะมีติดติดกัน ถ้าบ่มีก็คือบ่มีเลย พี่น้องจ๊ะบอกเห็นเอิญสาวติ๊กว่าเจอ แมงแคงขาโกง ถ้าจับบ่พิเตอร์ซื่อนี่ค่ะ ไปไปเบิ่งกันว่ามันแม่นบ่แม่น แมงแคงขาโกง
ไม่ใช่เลย
อุ้ยแม่นแล้วบอกเคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน บ้านพี่น้องเอิญคือบ้านสาวติ๊กอยู่บ่ นี่นี่นี่ นี่จ้ะ โอ้ยกล้องกับบ่โฟกัสเดี๋ยวค่อยเบิ่ง
นี่ นี่
โอ้ยมันเป็นคู่คู่บอกเคน
นี่นี่นี่
กำเลยกำเลย
ได้ปะ
เบิ่งดูบินบอกระวังระวังตัวอื่นอย่าติ้งเฮง สอง
เต็มเลย
แม่ไอแนวกบผมนี่ พอดีเลยเนาะ บินบอกระวัง โอ้ยนอนเตะเตะที่หน้ากล้องสติ๊กบอกเคน อ่าพี่น้องเบิ่งน้ำเลยอ่านไปซ้ำ
ก็คิดกระจายเนาะ
<laughs> มามามามันอยู่เป็นคู่คู่นี่นี่นี่
เอาเอาไปเลย อุ้ยสองตัวได้ทำสติ๊กอ่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาสติ๊กเคยจับ
หนึ่งสองสาม
มันสีเหี่ยวใส่มือเขาเด้อไปเลย ตัวเจียวบ่เด้อ
ห้าแล้ว
วายหอมบ่หรือขิวบ่เคน
ห้า
หอม สอง เดี๋ยวมันจะไปลุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่ามันบินเฮ้ย
ยังเกาะยังเกาะยัง
มันก็อยู่
ครับ อืม
อืม
ถือว่าเพื่อน
อืม ขัวแล้วตำเจียวโอ้ยปานแมงดาพอด้วยนี่ มาเหี่ยวใส่มือเลยเปียกเลย หอมคักส่งดูมีอีกบ่
แม่นเนี่ยจับมั่วด้วยนี่ ตับมือด้วยนี่
จักแล้ว
นี่ดิ นี่ไงโอแม่นนะ
โบแม่นอย่าไปอิงมาพี่มาพี่ โอ้ยกระเบิ่งนะแม่หน้าตามันพี่พี่พี่
อุ้ยผู้ดีมาคนเนี่ย
ตัวต่ำก็มี ตัวสูงก็บินแล้วบอกกิน ตัวนึงยังตัวนึง
โอ้ย
บินอีกแล้ว
อ๋อ
ไปเบิด สี่ตัวแต่พอมันไปค่ะ
อื
อื บอกแล้วมันบินได้ บินมันเคียงขาโค้ง
หาอีกหาอีกไปเจออีก
สั่นด้วยค่ะ ไป โอ้ใส่ได้จักโตเบิ่งดู
ไปตำกินกับน้ำพริกนี่นะกับผักเฮานี่นะ มีแต่หลายอยู่แต่พริกนะ แล้วก็
ไปเลาะอีกเผื่อเจออีกเนาะ มาเจออีกแล้วพี่น้องมันนักสูงนี่ สองตัว โอ้โอ้โอ้มันบ่บินบ่เคนนั่นบ่มันบินแล้วหนึ่งอีกหนึ่งมันจับอีกแล้วมันจับอีกแล้ว เออ เออได้เพิ่มสองตัว
โอ้โห
ให้เบิ่งชัดๆดู ขอเบิ่งชัดๆนี่นี่นี่พี่น้อง
นี่ดิ
นี่เด้อ เห็นบ่
นี่ดิ
เห็นดิ เห็นบ่ขามันปุ้งๆเนี่ยนี่
ตัวจ่อยกับตัวอ้วน
อืม
อยู่เป็นคู่
มันดูเป็นคู่ มันแข้งขาโก่ง ขาโค้งหรือขาโก่งนี่แหละ ติ๊กกะไม่เชื่อกะสับสนชื่อ
มีอีกไหมอ่ะ
ทางเดทางพุนมีงเนี่ย
มีสองตัวนี่ติ
มีสองตัวนี่แหละ มันอยู่ในต้นคูนบอกเคนเลย
เนาะมันคือ
อืม
มันคือไปอยู่ในต้นนั่นนะฮะ
ไฟใหม่นี่ให้เพาะบ่บ่เนาะ
มันคือไปอยู่ในต้นจิก
จักหวะต้นจิกกับไม่แข้งจิกอีกต่างหาก
เนาะสองตัวไป
มันหังบ่มีค่ะ เอาหาต้นคูนอีกลูกเผื่อมีอีก
แล้วหาต่อ
เจอ ผักตบหมกตบบุกโอ้ โอ้โอ้พี่อีกดอกนึง โอ้ อีกยอดนึงว่าพิษ จ้ะ เอาไปไอ้นั่นพี่น้องวะ ชุบแป้งทอด
มันกินได้อยู่บ่สติ๊ก
ฮะ กินได้นะ แต่เอาจริงๆมันก็จะแก่แล้วบอกเคน เห็นด้วยจากตอนเพิ่นออกเพิ่นใหญ่เต็มที่เลย มันบานเลยนี่ดิ
บาน แพ้แว่อยู่
เออนี่ดอกนี้เลย มันบานเลย เก็บดอกกระเจียวนำ ยังบ่ได้เพิ่มแมงมันนี่บอกเคน ข้างหลังพวก
ที่ไหน
นั่นดิแดง นั่นแม่พักตุ่มหมุมเห็นไหมโอ้ยตาโน
โอ้
หายังเดี๋ยวนี้
ตัวหมู
<laughs> ชี้ใดเขาวะ
หาบ่เห็น
พี่น้องเห็นก่อนเลยพี่น้องก็ใช่ว่านั่นเลยบอกเคน
ที่ไหน
เดี๋ยวบอกเคนยังบ่เห็น
ล้างตามาดี
<laughs> จะเอียงเป็นเอียงเนาะ ป่าก็ได้ พ่อเฮ็ดระงูกให้นี่ ตั้งสุงูสุงกให้นี่ใช่บอกเคนฟ้อน จักสามรอบนี่
โอ้เจอ มันก็ป้อนดีเลย
ว้าย เพราะว่าเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้หนนะพี่น้อง ไปเราหาต่อจ้า พากันคุด
ก้อยแล้วข้างล่างนี่สติ๊ก
พากันคุดแล้วมันหักพี่น้องจ๋า ย้ายมา คืออันนี้
พูดไปแล้วมันก้อยแล้วข้างล่าง
บอก ก้อยแล้วบอก
นี่ดิ
โอ้ ได้อยู่สำคัญกะ หัวใหม่บ่นี่ ไปไปเบิ่งกันจับบัดเดียวเฮาได้หยังเนี่ย สารพัดของกินเด้อคุ้มอยู่จ้า เมื่อยบะ
ไม่
<laughs>
ไม่ยาก
มาเบิ่งกันได้หยังเนี่ย ได้มันบิดนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ บ้านพี่น้องจะเอื้อนอย่างเด้อนี่เด้อใบมันเด้อลักษณะลำต้นกันนี่ดิ นี่นี่นี่
มีหลายหัวอยู่ ท่านกระเทนกระยามัน
ติ๊กเอาเป็นหนึ่งปนเผือก
นี่
ดิ
นี่มันยาวลงไปที่เขาเอาไปได้มันหินเดี๋ยวได้หา
เมน หินเลยอุ้ยสุดยอด
หาที่ไอ้นั่นใหม่
มันแข้งขาโกกเดี๋ยวค่อยเบิ่ง ไหนไหนไหนดิ
ให้ดอกกระเจียว กระเจียวก็ได้หลายอยู่ พอได้แก้อยู่ได้ดอกกระเจียวนี่ ยามนี่ ตุบหมู
ตุบหมูบันนี้
เป็นเกลียวเป็นเกลียวอยู่
ติดจอนมานำเผื่อเจอนี่
<laughs> ผักหวาน
นี่ผักหวานโอ้ยเริ่มเหี่ยวแล้ว
ได้กำนึง
ผักตบหมูแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ ดอกกระเจียวแกงหน่อไม้นี่จ้ะ หน้าตาเจอสารพัดของกิน อ่ะไปใส่ตะกร้าเมื่อบัดนี้ เอาเคนสติ๊กมาโคกบ้านใต้พี่
มาลองเบิ่ง
ไกลอยู่ได้ สิบโลซาวโลอยู่จากบ้านสติ๊กมา
มาลองเบิ่งแต่เขาก็ได้แนวยาในกินอยู่ ในเมงอันนี้ มากินเย็บอย่างดี มันเป็นออก
มันออกได้ แกงขาโก่งเอาไปขั่วตำแจ่ว เด็ก น่าจะเป็นตัวเมียนี่ขาน้อยๆนี่ตัวผู้น่าจะเป็นขาใหญ่ๆ เนาะเออไปไปไป นี่จ้ะ ไป
เนี่ยใส่มือแล้ว
มือ มือแดงปะบัวแดงเนาะ เป็นแมงข้างข้อนี่มือแดงมือเหลืองเลยได้บอกเคนนี่ ทำมันโดนเยี่ยวมันละค่ะ
อ่ะ แนวยาแนวกินอยู่ มาสำรวจป่ามาเบิ่งเห็ดเพาะเปิดเพาะออกแค่ก็ยังไม่ออกโอ้ยแมงอันนี้ตอม
<laughs> แม่นปะ หลายอีหลีแมงตอมหนานี่
ไป กลับบ้านกันดีกว่าเพราะแมงที่เข้าตา
แม่นจ้ะ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าผมตอมกล้องนี่หลายอีหลี
ผมไป ตอมพัดกล้อง ไปไปกลับบ้าน